สวัสดีครับ วันนี้มีคำถามมาจากเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับ ถามว่า หลังจากเก็บเกี่ยวผลไม้แล้วนะครับ เราควรจะปฏิบัติต่อต้นไม้อย่างไร คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะครับ ก่อนอื่นผมอยากจะอธิบายวงจรการผลิต ไม้ผลหรือผลไม้ตลอดปีก่อนนะครับ ลองดูภาพนี้นะครับ ภาพนี้เราจะเริ่มต้นตรงที่ว่าเริ่มแรกเนี่ยเราจะเก็บเกี่ยวผลไม้นะครับ เก็บเกี่ยวสู่ตลาดนะครับ เพื่อการจำหน่าย หลังจากนั้นเราจะเข้าสู่ระยะของการพักต้นนะครับ การพักต้นมีการตัดแต่งกิ่ง หลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่ระยะของการทำใบนะครับ จากการทำใบก็มาสู่ระยะการทำดอก การทำดอกก็มาสู่ระยะของการทำผล จากการทำผลก็จะมาเป็นการเก็บเกี่ยว ซึ่งก็จะครบหนึ่งปีพอดีนะครับ ในวัฏจักรของไม้ผลในรอบหนึ่งปีเนี่ยนะครับ เทคนิคการปฏิบัติในแต่ละขั้นตอนก็จะแตกต่างกันไป เช่น การเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวอย่างไรนะครับ การพักต้นพักอย่างไรนะครับ การตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งกิ่งอย่างไร การทำใบหมายถึงอย่างไร ทำอย่างไร การทำดอกหมายถึงอย่างไร ทำอย่างไร ตลอดจนการทำผลนะครับ หมายถึงอย่างไร ทำอย่างไร แล้วก็กลับมาเก็บเกี่ยว วัฏจักรก็จะวนอยู่อย่างนี้ในแต่ละปีนะครับสำหรับไม้ผล เพราะว่าไม้ผลนั้นเป็นพืชยืนต้นนะครับ ให้ผลแล้วยังไม่ตายเหมือนพืชล้มลุกนะครับ พืชล้มลุกก็อย่างเช่นพวกข้าวโพด ข้าว พืชผักต่างๆ ซึ่งอายุสั้นนะครับ เราเก็บผลผลิตแล้วมันก็ตายไป แต่ถ้าเป็นไม้ผลเนี่ยชีวิตเขาจะยืนยาวเป็น สิบ สิบ ปี วัฏจักรเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ณ วันนี้นะครับ มีพืชที่เข้าสู่ระยะการเก็บเกี่ยวเยอะแยะไป เช่นทุเรียนบ้าง มะม่วงบ้างนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่ระยะต่างๆตามวงจร ในแต่ละวงจรผมก็จะค่อยๆอธิบายให้กับเกษตรกรแต่ละท่านเข้าใจว่าจะมีเทคนิคการปฏิบัติอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ทำความเข้าใจให้ได้นะครับว่าวัฏจักรการดูแลจัดการไม้ผลในแต่ละรอบปีจะมีขั้นตอนอยู่ประมาณ ห้า ขั้นตอนดังกล่าวนี้นะครับ ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามรับรับชมกัน ผมรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชยพร แอคะรัจน์ขอบคุณมากครับ วันนี้สวัสดีครับ